โอ้ นี่แหละพี่น้องเอ้ยคือเพิ่นว่าแหละพี่น้องเอ้ย มันเกิดอะไรขึ้นกับเมืองไทยทุกคนจัดกันยิ่งใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ โอ้ นี่มันสุดจริงๆครับทุกคนคอมเมนต์กันเข้ามาครับพี่น้องคอมเมนต์กันมันเกิดอะไรขึ้นอีกแล้วทุกคน จัดยิ่งใหญ่อลังการจริงๆโอ้ สุดจริงๆครับผมตะลึงครับ ทำเอาผมตะลึงนะทุกคน มาอยู่เมืองกรุงเมืองศรีวิไลบ่แนวบ่แปลกใจเราเป็นหยังน้องๆน้องไม่ได้มาประเทศไทยแรงงานลาวเฮาเนี่ยมาประเทศไทยเป็นหยังคือหลงไหลไฟสีเสียงพี่น้องก็ย้อนแนวนี้แหละครับ เจอไฟสีเสียงแบบนี้ บ่าวแนวเองก็เกือบหลงพี่น้องเฮ้ยพี่น้องเมืองไทยจัดใหญ่จัดเต็มอีกแล้วครับผมพี่น้องดู นี่มันสุดยอดจริงๆครับ ทุกคน ทุกคนตอนนี้บ่าวแนวอยู่ใสพี่น้องคอมเมนต์กันเข้ามาครับ พี่น้องคอมเมนต์กันเข้ามาครับตอนนี้บ่าวแนวอยู่ไส พี่น้อง บอกเลยว่ามันสวยงามแฮงครับผมพี่น้อง คอมเมนต์กันเข้ามาครับ พี่น้องเลยดูนะครับประเทศไทยเพิ่นจัดใหญ่อีกแล้วพี่น้อง นี่คือ เตรียมพร้อมที่จะเข้าสู่ช่วงเทศกาลปีใหม่ที่จะมาถึงนี่พี่น้องเลยแต่เมืองไทยบ่รอซ่าพี่น้องจัดใหญ่ ยิ่งใหญ่อลังการพี่น้องคน ต่างชาตินักท่องเที่ยวพากันหลั่งไหลกันมาเยอะแยะมากมายเลยตอนนี้พี่น้องเลยเพื่อมาถ่ายรูปเก็บบรรยากาศเหล่านี้นี่ไปอวดเพื่อนๆกันแล้วพี่น้อง มาแล้วมาแล้วพี่น้องเลยคอมเมนต์กันเข้ามาครับพี่น้อง คอมเมนต์กันเข้ามา สวยงามมาเลยพี่น้องเลยนี่มันดินแดนสวรรค์ นี่มันดินแดนสวรรค์พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย จัดแล้วจัดแล้วพี่น้อง ยังมาต้นฮอดเทศกาลปีใหม่แต่เมืองไทยจัดแล้วพี่น้อง คอมเมนต์กันเข้ามาคอมเมนต์กันเข้ามา อ๋อ บอกเลยว่าจัดกันยิ่งใหญ่อลังการจริงๆพี่น้องเอ้ย จัดกันยิ่งใหญ่อลังการแฮงพี่น้อง คอมเมนต์กันเข้ามาครับ โอ้ บอตอนนี้บอเนี้ยอยู่สาย ทุกคน ดูนะครับ วันนี้อยู่แดนสวรรค์บอพี่น้องอยู่แดนสวรรค์บอ ตกแก๊กกอกแก๊กพี่น้องเอ้ย ผู้คนหลั่งไหลกันมานับหมื่นพี่น้องเอ้ยเบาแนวกะหากับบ่พ่อกะสร้างเห็นพี่น้องเอ้ย เฮ้ยพี่น้องเอ้ย บ่คิดว่าสิเจอแดนสวรรค์แบบนี้พี่น้องเป็นดินแดนที่สวยงามพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย โอ้ที่ ว้าวว้าวว้าว มันเกิดอะไรขึ้นครับ มันเกิดอะไรขึ้นกับเมืองไทยทุกคนจัดกันยิ่งใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ โอ้ นี่มันสุดจริงๆครับทุกคนคอมเมนต์กันเข้ามาครับพี่น้องคอมเมนต์กันเข้ามา โอ้ย งามบ่งามบ่พี่น้องเอ้ย หนุ่มลาวคนบ้านนอกพี่น้องพาทุกคนมาตะลุยเมืองกรุงเทพพี่น้องมาเบิ่งความเจริญของที่นี่ครับ มาเบิ่งความเจริญพี่น้องเอ้ย เห็นแล้วก็แปลกหูแปลกตาเด้ทุกคนเลย ชิเถอะ มันเกิดอะไรขึ้นอีกแล้วทุกคน จัดยิ่งใหญ่อลังการจริงๆโอ้ สุดจริงๆครับผมตะลึงครับ ทำเอาผมตะลึงนะทุกคน บ่แน่ใจว่าน่าจะเสียปี้หรือเปล่าทุกคนแต่ก็สามารถย่างเข้ามาได้เดินตามถนนลงมา อันนี้น่าจะเสียค่าใช้จ่ายนะทุกคน คิดว่านะ โอ้ อะไรครับทุกคน นี่มันคืออะไรเอ่ย อ๋อทุกคนมีบัตรนะ มีบัตรถึงจะเข้าได้นะทุกคน ต้องมีบัตรถึงจะเข้าได้นะครับทุกคน น่าจะเสียตังค์นะครับทุกคนพี่ๆเพื่อนๆ FC ถ้าคนไหนอยากให้ผมพาเข้าวันหลังเดียวผมจัดให้คอมเมนต์กันเข้ามาครับทุกคน นะ มือหลังเดียวผมมาใหม่พี่น้องคำโบหลงทางกสิมาตะเว้นแน่พี่น้องแต่ว่ามื้อนี้รู้สึกว่าเจ้าของหลงทางพี่น้องก็เลยมาเชื่อที่ว่าฮอดจุดนี้ก็ได้สอบถามหลายๆคนหลายๆพี่ๆหลายๆคนเนาะ เพื่อที่มาฮอดจุดนี้ได้ทุกคนพี่น้อง เถอะทุกเบิ่ง ทุกคนเบิ่งในพี่น้อง นี่มันสวยงาม สวยงามเกินไปจริงๆครับพี่น้อง โอ้ เบิ่งนะครับผมทุกคน
รอบ 18 นาฬิก
โอ นี่แหละพี่น้องเอ้ยคือเพิ่นว่าแหละพี่น้องเอ้ย มาอยู่เมืองกรุงเมืองศรีวิไลบ่แนวบ่แปลกใจเราเป็นหยังน้องๆน้องไม่ได้มาประเทศไทยแรงงานลาวเฮาเนี่ยมาประเทศไทยเป็นหยังคือหลงไหลไฟสีเสียงพี่น้องก็ย้อนแนวนี้แหละครับ เจอไฟสีเสียงแบบนี้ บ่าวแนวเองก็เกือบหลงพี่น้องเอ้ยอย่าว่าตอนน้องๆพี่น้องเอ้ยบ่าวแนวเองก็หลงมาก่อนแล้วไฟสีเสียงแบบนี้อย่างทุกคน อย่าว่าตอนน้องๆเถอะ เนาะ มันสวยงามไม่ลีอะทุกคน ใครก็ต้องเห็นแล้วก็ต้องตะลึงแล้วก็ต้องหลงไหลกับ ความสวยงามแบบนี้ แม่นบ่ครับพี่น้อง เอาคอมเมนต์กันเข้ามาครับงามบ่พี่น้อง และผู้ใดอยากให้บ่าวแนว พาเข้าไปข้างในเนาะเดี๋ยวบ่าวแนวจะพาเข้าไปเด้อครับทุกคน แต่ว่ากะ ต้องรอถามพี่ๆ FC ว่า อยากให้บ่าวแนวนี่พาเข้าไปชมข้างในบ่ จะคอมเมนต์กันเข้ามาครับเมื่อหลังถ้ามีโอกาสจะมาใหม่เนาะครับเนาะถ้าบ่าวแนวบ่หลงทางก็เดี๋ยวพามาใหม่ทุกคน เนาะแต่มื้อนี้ต้องขอเรายอมรับว่าบ่าวแนวหลงทางอีหลีเด้อครับทุกคนเด้อ ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เพื่อสิมาจุดนี้ได้บอกเลยว่า หลงทางพี่น้องเอ้ย หลงทางพี่น้อง เพื่อสิมาจุดนี้ได้ก็หลงทาง หากลับมาฮอดพี่น้องเลย ปีใหม่ คอมเมนต์กันเข้ามาครับ ผู้ใดอยากให้บ่าวแนวพามาดินมาเที่ยวแบบนี้ เดี๋ยวมื้อหลังจากบ่าวแนวจะพามาใหม่นะครับทุกคนเด้อ นี่มันดินแดน แห่งความสวยงามโอ้ทุกคน พากันหลั่งไหลมา สุดยอดจริงๆพี่น้องพากันหลั่งไหลมาแบบนี้เลยครับผม เบิ่งหน่อยครับความสวยงาม ว้าวทุกคน โอ้โหรถไฟแล่นแล้วทุกคน ข้างบนจะเป็นรถไฟแล่นเห็นบ่เห็นบ่โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้ย อันนี้แหละเพื่อนว่าเมืองสวรรค์ในลีพี่น้องเอ้ย เป็นเมืองแห่งสวรรค์ พี่น้อง ความสวยงาม ของเมืองไทยพี่น้องเอ้ย มาแล้วว่าบ่แพ้ไผในโลกนี้แน่นอนพี่น้อง จัดใหญ่จัดเต็มพี่น้องอันนี้ก็เตรียมตัวที่จะเข้าสู่เทศกาลปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงแต่เมืองไทยประเทศไทยครับผมเอาต่างชาติประเทศนอกตะลึงกันยกใหญ่ครับผมจัดกันแล้วครับจัดอย่างนี้เลยพี่น้องเอ้ย บ่คิดบ่ฝันพี่น้องเอ้ย ว่าเมืองไทยจะจัดยิ่งใหญ่อลังการแบบนี้ทุกคน เอากันยกใหญ่ดูนะครับชาวต่างชาติพากันหลั่งไหลกันมานะครับดู ชาวต่างชาติก็เยอะแยะมากมายเลยครับทุกคน โอ้ยพี่น้องเอ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วทุกคนเลย จัดยิ่งใหญ่อลังการจริงๆครับทุกคนโอ้โห นี่มันสุดแล้วทุกคนเอ้ยพี่น้องเอ้ยผู้ รถไฟแล่นอยู่ข้างบนพี่น้อง ที่ โอ้ สวยงามจริงๆพี่น้องค่ำคืนที่เต็มไปด้วยความสวยงามเต็มไปด้วยไฟแสงสีพี่น้องเลย น้องๆแรงงานลาวเฮาพากันหลั่งไหลมาตอนนี้พี่น้องบ่แนวเชื่อว่าเขามาเจอแบบนี้ต้องตะลึงต้องตกอกตกใจพี่น้องถ้าผู้ใดอยากมาเที่ยวแรงงานลาวเฮาผู้สาวเนาะถ้าผู้ใดอยากมาเที่ยวบ่แนวให้หนึ่งลายคนให้ค่าเที่ยวคนหนึ่งทุกคนก็คือมาเที่ยวกับบ่าวแนวทุกคนถ้าผู้ใดเห็นคลิปนี้เนาะก็ทักมาน้องๆ ขอผู้หญิงเนาะผู้หญิงสาวโสดเนาะสักคนหนึ่งพี่น้อง อยากมาเที่ยวเดี๋ยวบ่าวแนวพามาพี่น้องบ่ต้องออกค่าใช้จ่ายเดี๋ยวบ่าวแนวออกให้เด้อครับเด้อโอ้ยพี่น้องเลย นี่มันสุดใหญ่อลังการจริงๆทุกคนนี่แหละครับเมืองแห่งศรีวิไลจริงๆน้องๆมาจังหวะติดใจเมืองไทยยังบ่แปลกใจดอก เป็นยังคือติดใจขนาดบ่าวแนวเองก็ยังสิติดใจพี่น้องตอนนี้ค่ะ บ่าวแนวเองก็ยังต้องติดใจแล้วตอนเนี้ย จัดยิ่งใหญ่อีหลี โอ้ ดูครับพี่น้องคอมเมนต์กันเข้ามาครับ พี่น้องคอมเมนต์กันเข้ามานี่ว้าว คอมเมนต์กันเข้ามาเข้ามาเข้ามาพี่น้องเอ้ย นี่มันความสวยงามของเมืองไทยเมืองกรุงอะไรพี่น้องเอ้ย เห็นกับต้องตะลึงพี่น้องอุ้ย มาแนวบอกบ่ถือเว้าบ่ออกบอกบ่ถือพี่น้องเอ้ยให้ภาพบรรยากาศมัน เป็นไปอย่างซี่เลยพี่น้องเอ้ย ให้ทุกคนเห็นภาพบรรยากาศไปพร้อมกันได้เลยครับพี่น้อง อ๋อทิศ นี่แหละครับดินแดนที่ มีความอุดมสมบูรณ์ดินแดนที่เหมือนอยู่ในบนสวรรค์พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยพา FC มาตะลุยพี่น้องเที่ยวชมบรรยากาศของเมืองกรุงพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยปาทิศ พี่น้องเอ้ย นี่แหละเพื่อนว่า ถ้าบ่ออกจากบ้านบ่เห็นแดนแดนไกลพี่น้อง ถ้าบ่มาประเทศไทยก็บ่เห็นเมืองสวรรค์แบบนี้ทุกคน นี่แหละนี่แหละ สิ่งที่บ่แนวเห็นและต้องอกตกใจมันเป็นจังซี่แหละทุกคนนี่ คือเพิ่นว่าแหละทุกคนเลยนี่ ชิเถอะ ว้าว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  โอ้โหนี่ครับสาวต่างชาติครับผม สวยๆงามๆครับ สุดตะลึงนะครับ บ่ออกจากบ้านบ่เห็นแดนแดนไกลพี่น้องเอ้ย ถ้าบ่มาเมืองไทยก็คือสิบ่ได้เห็นเมืองสวรรค์แบบนี้ดอกทุกคนเอ้ย จัดหนักไปแล้ว จัดยิ่งใหญ่อลังการครับผมตอนนี้ อู้ย ดูครับผม ภาพบรรยากาศนะครับ ตอนนี้ที่ผมอยู่นะครับ โอ้ สุดยอดจริงๆ อันนี้คือสยามเนาะ ฝั่งตรงข้ามฝั่งนี้นะทุกคน ดู ว้าว อุ้ย คอมเมนต์กันเข้ามาครับทุกคน อยากให้บ่าวแนวพาไปตะลุยอยู่ไส คอมเมนต์กันเข้ามาครับ คอมเมนต์กันเข้ามาครับพี่น้อง ว้าว สุดจริงๆ จัดยิ่งใหญ่จริงๆ ดูครับพี่น้อง ไฟแสงสีครับ คอมเมนต์กันเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ เอา คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเด้อครับเด้อพี่น้อง ขอจบขอลาพี่ลาน้องไปเพียงเท่านี้ เจอกัน EP ถัดไป คลิปนี้บ่าวแนวขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดีครับผมพี่น้อง ไปแล้ว บ๊ายบายเด้อ